สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพอจะมาเจาะนะคะตัว ไหมทองลูกประคำนะคะขนาด 19 มิลให้นะคะ ที่ตอนนี้นะคะเปิดในระบบของเรานะ เป็นตัวสินค้าประมูลอยู่นะคะ เริ่มต้นที่0บาทเท่านั้นทุกคนจะบิดครั้งละ 5 บาทก็ได้จะเริ่มต้นประมูลครั้งละ 5 บาทก็ได้ นะ ซึ่งตัวนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเจาะรายละเอียดให้ดู นี่ค่ะ ตัวของ เม็ดแล้วก็ไหมของเขาเนี่ยก็จะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ให้เห็นรายละเอียดนะคะ ตัวนี้นะใหญ่มากนะขนาด 19 มิลเลยนะคะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ผอมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า สำหรับคนที่เป็นเจ้าเนื้อก็จะเหมาะนะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเม็ดใหญ่มากเลยขนาดทุกคนขนาด 19 มิลนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะซื้อไปเพื่อใช้แทนลูกประคำเวลาที่สวดมนต์นะคะ หรือว่า จะใช้เอาไว้ตั้งที่หัวนอน หรือว่าจะเอาไว้นะคะ ตอนทำสมาธินะคะ ก็เหมาะนะสำหรับตัวนี้นะคะ เพราะว่า เม็ดใหญ่แล้วก็ไหมเขาก็สวยด้วยนะ เรียงตัวสวยกันด้วยเนาะอ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้คือ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเทียบนะคะกับอันนี้นะ ก็คือจะเป็นเกรดนะคะ ที่สำเพ็งนะที่ซื้อมา อ่ะให้ดูความใส นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเกรด อ่ะที่เขาบางที่เขาก็มีขายเนาะก็จะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ลองดูเทียบนะ เทียบความใส เทียบความขุ่นนะ อ่ะเราจะได้เห็นภาพ กันได้ชัดนะคะ ว่าความใสเขาจะประมาณนี้นะ โอเค โอเคค่ะ ส่วนตัวของไหมทองเนี่ยนะคะ ก็คือความเชื่อนะ ที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ความหมายของเขาเนี่ยก็คือตัวไหมทองเนี่ยนะคะ จะเป็นหินที่นำพาโชคลาภนำพาทรัพย์สิน ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมาสู่ผู้ที่เป็นเจ้าของนะคะ ช่วยเสริมอำนาจบารมีปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง หากมีการสื่อสารเรื่องเงินทอง ให้นำสวมใส่ติดกายไว้จะทำให้โชคดีเจรจาเป็นผลสำเร็จ หรืออาจถูกลอตเตอรี่ได้รับรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นหินที่สร้างความเชื่อมั่นชำระล้างพลังงานด้านลบด้วยนะคะ ดังนั้นโอเคสำหรับเส้นนี้นะคะ เปิดประมูลที่0บาทนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเข้าร่วมนะคะ เข้าร่วมการประมูลกับเราได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่0บาทเท่านั้นค่ะ